part 6แล้วก็ สวัสดีนะครับ พบกับผมนายยอดแชมป์คนเดิมครับ กับเกม Resident Evil ภาค 6 นะครับ อยู่กับผมนายยอดแชมป์กับ นายคางามิกรนะครับ
ไปต่อเองค่ะ
หน่อยแล้วก็นายแมนยู2009 นะครับรีบโอ้ยมาแล้วแฮะเดี๋ยวรีบแล้วถ้างั้น ฝากด้วยแล้วกัน
โอเคครับ กลับมาอยู่กับผมนะครับกับนายคามิเช่นเดิมผู้พากย์เก่าเวลาเดิมนะครับตอนนี้พี่แชมป์ก็อุ้ยเสลดปากมาแต่ไกลมึง อุ้ยบินเลยอะ ปลายปืนพิทักษ์โลกปลายปืนพิทักษ์โลกอีกรอบนึงตายไหม
ตายดังนั้น
โอเคเฮ้ยแชมป์ไหนว่า part 6เราจะไปสู้ skill เลยครับ
อ๋อไม่ก็มันยังไม่มีโอกาส
แม่ช่างมันน่า
เฮ้ย
เอ้า
ไปต่อ
เฮีย
เราถ่ายตอน13นะก็9แล้ว ตอนนี้เวลาบ่าย 3:09 น
วันที่23
ไม่ต้องพูดเลยตอนที่ถ่าย โดนเลย
เป็นกระสุนป่าๆถ้าเป็นแบบไปใช้กระสุนจังอุ้ย
ตรงนี้อย่าโดนทางกายภาพ ว่า วิ่งกลับดีกว่าเพราะถ้าเกิดอะไรภาพมันทางกายภาพมันจะระเบิด
ใช่ครับ ตรงนี้จะเจอกับพี่บูมเมอร์นะครับ
แต่มันชื่อวูเปอร์ไอตัวอ้วนมันชื่อวูเปอร์
บูเปอร์เหรอ
แล้วไอ ร้องมันชื่อว่า เปอร์ ส่วนไอตัวแดง part ก่อนนะนึกไม่ออก <laughs> part ก่อนนะนึกไม่ออกว่าไอตัวร้องมันชื่ออะไร
แล้วสรุปว่าชื่อคิปเปอร์นะคิปเปอร์นะครับ
ไอตัวอ้วนก็วูเปอร์
หรือเรียกว่าบูเบอร์ก็ได้ครับบูเบอร์ก็ได้จาก Left 4 Dead นะครับ
มันชื่อ
เอาครับเปิดคำเมียง
I promise you, we're not gonna let Simmons get away with all this.
อีกแล้วเฮเลนา
Good. You won't rest
เฮเลนาเดี๋ยวส่องโอ้ยค่ะ แทงหัวใจเลยมึงโอ้ย โอเคเปิดต่อคันหนึ่งต่อซอยยี่ต่อซอย
Just couldn't let us go, huh?
ซอยต่อ ซอยต่อ มิสเตอร์ มิสเตอร์กับบูเปอร์ด้วย
เดี๋ยวผมจะใส่หูฟังนะไม่
โอเคนะครับ
มิสเตอร์
มิสเตอร์กรีฟ
อยู่ไหนได้อยู่ไหน
ยังโอ้โห
ไม่ได้อยู่ที่ไหน
มิสเตอร์อยู่ด้านนู้นอยู่ตรงนั้นของเพื่อตายไม่งั้นมิสเตอร์อยู่หน้าอยู่ โกโก้ ด้านบนน่ะมิสเตอร์ด้านบน
ก็ยังทำอะไร บาส
มิสเตอร์
เฮ้ย ไอ้บาสก่อนมัน
เนี่ย
เอาเข้าสู้
skill point
เดี๋ยวบอกเคาน์เตอร์ เอ้ยนั่นแหละ
เนี่ยหัวใจปี้มันเลยลีออน
ตัวหนึ่งอยู่ไหน ไหนวะ ตายยัง
มาแล้ว skill point
เสียงหัวใจตึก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 อยู่ไหนวะ นี่เสียงอ๋อหายไปแล้ว
ด้านหลัง
ดูแล้ว เดี๋ยวเขาตั้งสติ เฮ้ย
โอ้โหเมื่อกี้มึงเจอครับ อ้าว ใจ
แป๊บนึงขอตั้งสติก่อนครับ ไปต่อครับ ขอพูดหน่อย คือว่า ตรงนี้เราก็จะแบบมันจะเจอแบบไอ้ตัวอ้วนๆมันชื่อวูมเปอร์นะครับ แล้วก็ช่วงนี้มันจะเจอกับไอ้ซิสเตอร์วูมเปอร์บ้านช็อตเยอะมาก
ซึ่งด่านนี้นะครับควรพกกระสุนไว้เยอะนะครับส่วนใครที่มีกระสุน infinity ก็ควรงัดออกมาใช้อย่าเก็บไว้ดองเสียเวลาเปล่านะครับ
ไป
เฮ้ย โดนเป็นลอยๆอีกแล้ว เฮ้ย โอเค
ใช่ ซิสเตอร์หรือเปล่า
ไม่น่าใช่ทิกเตอร์นะเพราะมองไม่ชัด
ใช่เหรอกูว่าใช่นะ
หันหน้ามาดิ
กูเห็นแล้วมันใช่ถ้าเอาอะไร รู้ตัวแล้วเหรอยา รู้ตัวแล้วไง
โดดข้ามไปนี่ก่อนแล้ว
ยังอีกก็ โอ้โห
dropkick ครับ dropkick เฮเลน่า dropkick
ทำไมตรงนี้อึดจังวะตั้งแต่เริ่ม chapter 3ตรงนี้ทำไมอึดจัง
พวกซอมบี้เริ่มอึดขึ้นเพราะว่าทางกายภาพบำบัดทางพวกนี้มันอยู่ในทางแลบนี่ครับเพราะว่าพวกซอมบี้พวกนี้มันเริ่มอึดขึ้นแล้วไง
ตรงนี้ไง ใช่เปล่าอย่างนี้หวะ
บูมเปอร์ยังไม่โผล่นะครับ
ตรงทางนู้นครับสะพานตรงนู้น
โว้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  รอดเลียน ดึงขึ้น หน่อยดึงพระเอกขึ้นหน่อย
Thanks for the assist, partner.
แอบโกน
Careful!
partner
I can't always be there to save you.
ตกใจหมด เลยเมื่อกี้
ถ้าเราตกไปนี่เราเสียชาติเกิดเลยนะครับ
นี่ไงเจอจริงๆละ อีโฟอยู่ไหน
มีคนนี้ครับ ตายกระสุนไม่ยั้งเลย
เออยาว
นี่มีกระสุนเว้ย reload ดิ
Sorry, you're over the weight limit.
ตายยัง
แล้วกดระเบิดแม่ง
เต็มเตะ
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
ระเบิดเป็นคุณ
เล่นเอฟเฟกต์กันจริงๆอย่า
เลละ
เตะ
เลละครับ มีด เฮ้ย skill point อุ้ยเอามีดตายเลย skill point ระดับ king
จะเล่นใคร เออ ไปต่อ
ไปต่อฮะ นี่น่าเรียงไร
มีตัวอะไรอยู่ข้างบนเหรอ ทำไมตรงสะพานวิ่งไม่ได้อะ
ไลนิ่งฮอกทั้งหมด7นัด
โอ้ได้เปิด
skill point
ตัวอะไรต่ออ๋อว่าแล้ว เฮ้ยระเบิดเหรอ
โอ้โหเอาไปน้ำยิงเลยเหรอครับ
ก็ตกใจเนาะ
เฮเลน่าฮิว
ไปต่อ เนี่ยตรงสะพานเนี่ยวิ่งไม่ได้
เกมนี้นะครับอย่าต้องตั้งสติเป็นประจำนะครับไม่งั้นคุณจะโป้งป้างก็ได้นะครับแล้วคุณก็เสียกระสุน
พี่บูเปอร์เรา
ปุ๊บเปอร์ เอาไปน้ำยิงแม่ง บูเปอร์จ๋า มานี่มา
อย่าโอ้ยสะเทือน ใจเย็นเฮ้ยกดก่อน โดนอยู่เนาะ
ใช่ ระวังสะเก็ดระเบิดด้วย ตาย ไม่ตายเว้ย ตายแล้ว
เปิด
โอ้ยน่า
ยาตก
สไนเปอร์เรามียาก
1,500ก็เยอะ
ลุยต่อ
ไปต่อเนาะ
เอากระสุนปืน reload ให้พร้อม reloading
โอ้โห ชักลำบากแฮะ เอ้ยอะไรอะ ช่างเถอะเนาะ
โดดลงไปเลยยาฮู
ถ้าจะเดินลงมานี่ก็คงตามมาไม่ได้ เจอตัวข้างหน้า เออ ตรงนี้มัน เราต้องคอยยิงให้เฮเลน่านี่หว่าใช่ไหม
ปง ใช่แล้วทีนี้นะมามะ
นี่เฮเลน่าบูครับเรา ประดับฉากครับตรงนี้เรายืนประดับฉากครับ
นะครับ
Helena, get out of there!
เฮเลน่าบอย
ปล่อยไป เขาเก็บของ
Leon! I need your help!
ลีโอฉันต้องการความช่วยเหลือ
จัดให้อ่ะ
แม่
ตายเก็บหมดเลย
แม้แต่ซอมบี้ตัวอยู่ตามซอกก็ยังอยู่ แต่ไม่ถึงแย่
ตรงนี้เราต้องแยกกับเฮเลนากันอีกรอบนะครับ
เฮ้ยที่ชิด กับ
เตอร์
บูม
บูเปอร์ ปุ๊บ
จังหวะนี้โดนด้วยเว้ยโดนด้วยร้องเลย
ตายยังอ่ะ
เปิดยัง
แต่ชิปเตอร์ตายแล้วเนาะ
ไม่ต้องปล่อยไปไม่น่าไม่มันตายอยู่แล้ว
ใช่ ปะเราไปต่อเถอะ อุ้ย
เอฟเฟกต์ครับเจ๊เล่นเอฟเฟกต์ครับ
เอฟเฟกต์ เจ๊แกเล่นเอฟเฟกต์ทำไม
These guys never go down easy.
ร้องเลยเหรอ
ล้อเป็นสาวแบบฟินนะครับโอ้โหใคร
เฮ้ย ยังไง เฮ้ยระเบิด อันตราย
โอ้ยเรื่องกูจะเสียเพราะพวกมึงนี่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวจะทำไงดี ระเบิดมันแคบนะเนี่ยที่นี่มันแคบ เดี๋ยวระเบิดมาได้เนี่ยมันแคบโอ้
ตายซะ
ไม่มี green herb ไม่เรา drop เลยครับ นี่บอกว่า
แต่ของเต็มทิ้งของหน่อย
ก็ ลูกซองแล้วกัน สองนัดของผมลูก ไอ้ตัวอะไรร้องมา
Right.
ตายเลย
Which means there's gotta be a way out.
ผมเป็นคนที่มีนิสัยยิงลูกซองและชอบ reload เฮ้ยอย่าเอาภาระมาเด้
I need some help here!
โอ้ปลาสัตว์สองตัวอ่ะปล่อยเข้าไป
เข้าไป เข้าไป
รอ เรื่อย
ปาระเบิดไปได้ไหมครับเนี่ย
โอ้เดี๋ยวลูกซองสามลูก
สงสัยเฮเลน่าใช้ลูกซองแฝดแล้ว
ว่า ก็นะไหวอยู่หรอกนี่น่าไหวอยู่หรอกเนาะ
เนาะ
ไหวอยู่
ไหว
มาแล้วว่า
เดี๋ยวถ้าพวกกู ไรเฟิล กระสุนไรเฟิลภาคนี้เป็นกล่องสีฟ้าเว้ย แปลกใจเลยกัน
อย่าไอเยอะ
เดี๋ยวมันเสลดเข้าไป
ไอแค่ไอเล็บอยู่
ถุย
Follow me.
skill
รวย
ตอนนี้ skill เราเป็นหมื่น
อะไรร้องอีกไหม เฮ้ยระเบิดเหรอ
เฮเลน่า โอ้โห ระเบิดตาม
ไปทางที่เฮเลน่ามาไม่ได้
ไม่ได้ครับ
จริงไอ้ตรงนั้นมันมี skill point ไอ้ตัว Spitter อะ ตรงนั้นอะ โอ้
<laughs> อยากได้ ขอกลับไปแน่ดี ไปไหนต่อ
ไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
โอเคดันหิน จับเอ้าเฮ้ยทำไมหน้าจอเป็นสีแดงเป็นแป๊บนึง โดนไป อุ้ยหน้าจอสีแดงแล้ว ตรงนี้รับระวังตก ระวังตก
ระวัง
ไปผมไม่ตาย
มันก็จะช่วยเราเดินแถวๆกลางๆครับตรงนี้
ระวังด้วยนะครับ
ตัวอะไรวะอะไรร้อง
เตอร์ชัว
ยังไม่ใช่ไม่ใช่ตัวธรรมดาไม่ตัวธรรมดาคือร้องธรรมดา เฮ้ย อะไรอ่ะ
เหรียญตา
เออ เดี๋ยว ขอเคลียร์ทาง
เริ่มสุดมาแล้วตรงนี้
เกี้ยรู้สึกเราจะไม่เคยกูยังไม่เคยกินเลย เคยแล้วเหรอ
อ่าฮะ
ถ้าเคยแล้วมันจะมีอันนี้ตัวใหญ่ ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีบ้าช็อตมาตัวหนึ่งนะตัว
หมดแล้ว
แต่ว่าช่างเถอะ
ผมไม่มีนะ
มันมีอยู่จำได้อยู่ ตอนนั้นกูโดนตายเลย ตายเลย ตอนที่กูเล่นแรกๆช่างเถอะ แต่ตรงนี้เนี่ยคันโยกนี่จะอืดไปไหนไม่สอดน้ำมันเลย คันโยกไม่ใส่น้ำมันครับตรงนี้จุดคันโยกไม่ใส่น้ำมัน
คันโยกอะไรวะไม่ใส่น้ำมันโคตรช้า
โคตรช้าเลยครับ เฮ้ย
ออเดอร์สะดวกดีๆให้ที่เดินสะดวกไอ้สอง
เออระเบิดโอ้โหกระสุนยักษ์
หมดแล้ว
คันโยกไม่ใส่น้ำมันต่อ
โอ้โหต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ
ยังไงหนู
ใช่ โอ้ย
โยกไม่ใส่น้ำมันเลย
โอ้ยนะครับงานนี้เอา
ไม่ได้ครับอันนี้มันเป็นตามฉากอยู่แล้ว เช็คพอยต์ ตรงนี้ครับวิ่งอย่างเดียวครับ
ใส่ตีหมานี้เลยครับ ใช้ปืนเบาใช้ปืนเบาๆถือครับเพราะว่าจะได้วิ่งแบบสะดวก
ใช่วิ่งเลย รถแรง อย่าบูครับบูมันไปไม่ทันถ้าบูแล้วไปไม่ทัน
นี่นะรอนวิ่งเลย
ถอยไป หาย
เฮ้ยใครตบเราวะ
ไอ้ เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย
เออ
เฮ้ยมันไหลไปทางไหนแล้วเนี่ย
ไอ้
เออ อ๋อไม่มียาดิประเด็น
เฮ้ยสเปรย์ไง แต่นี่มันใช่เวลาเมื่อกี้ first aid ตรงไหนเนี่ย
เออไม่ใช่ มันไม่ใช่เวลา เอาทำไมตามมาเลย เอาใหม่ครับ
เอาไหมครับเมื่อกี้ fail ครับเมื่อกี้ fail เพราะเมื่อกี้เจอ Boomer จบครับ บอก Boomer เอ้ยเดี๋ยวกูได้กับสเปคนั่นไม่จำกัดกับมึงจริงแน่
ตอนที่กูได้
ไปวิ่ง
Helena, run!
เฮน่ารัน
วิ่งเร็ววิ่งเร็วเจวิ่งเร็วเจวิ่งเร็วเจแต่เจไม่วิ่งดิเป็นแฟนผมว่าเจเร็วเข้า
โดนตีแล้ว โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนเว้ยหน้าโง่หน้าโง่หน้าโง่
เราไม่ควรเดินนะครับ
เฮน่ามึงต่อเราเนี่ย
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้
โอ้ย
ไปไปไปเฮ้ยอุ้ยทันเวลา
โอ้เกือบ แล้วแล้วแล้วเออ
เฮน่าเร็ว
โอ้ยโดนจับลมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 มันจะถล่มแล้ว
เออทัน เร็ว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 
ตอนนี้ไม่ถล่มเลย แต่ว่าตอนไอ้ ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นั่นนะครับ
ไอ้สลามันเดอร์ภาค2อ่ะ
ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่สลามันเดอร์ธรรมดาธรรมดามันเป็นสลามันเดอร์ไก่ไข่นะครับ โย
เฮ้ยตามมา
น้ำ
อ้าว ซับหาย ซับไตเติ้ลหาย
อ้าวซะงั้น
โย
Oh God, what do we do?
ช่วย ด้วย
Hell if I know!
มะเร็ง
มีแต่แมลงขังคาว
อู้หูเล่นสไลเดอร์น้ำวู้ฮู้
กูว่าไม่ใช่ ตรงนี้แหละไม่ชอบเลย
ตรงนี้นะครับออกซิเจนเราอาจจะหมดได้เราอาจจะเจอ Green Herb ไหมครับตรงนี้
เหรอ
จริงครับ
ตรงไหนตรง
ถึงแล้วหายใจก่อนหายใจก่อน เฮน่าอย่าแย่งกู
โอ้ หากันนะครับ
โอเคเราไปต่อ
เมื่อกี้เห็นไหมครับสลามันเดอร์ภาค2
มันผ่านเราไปตะกี้นี่เอง
มึงจำเจ้าไม่ลงทำไมวะก่อนเขาก็ไม่ได้ยินเสียงเราดิโอ้
โทษที
ถ้าเหนื่อยก็เปลี่ยนให้แมนยูก็ได้
มันอยู่ เอาละคราวนี้ผมก็ออกมาพูดบ้าง
รับหน้าที่แทน
เนื่องจากว่า เขาพักอยู่ฮะ
นายกรภาคอยู่นะฮะ อุ้ยหายใจหมดเลย
อ๋อครับ
เอาไมค์มาแถวๆพี่หน่อยก็ดีเออเอาไม่มีอะไรครับตอนเวลาพูดอ่ะเอาไมค์มาด้วย พี่ก็อยากพูดมา
ครับ
เอาไมค์ไว้กลางน่ะเออแถวนี้แหละ ไปต่อไปต่อไปพูดอะไรแกก็พูดเลย
อ๋อด้านหน้านี่ก็จะมี อะไร พักหายใจอยู่นะฮะ ด้านบน
เอาจะหมดแล้วนี่สังเกตไอหายใจจะหมดแล้ว
ผ่านตรงนี้ไปฮะระวังโดนซอมบี้ด้วย
อุ้ยโอ้ย
และผ่านตรงนี้ไปก็จะมี ที่หายใจ
เป็นไง โอ้
อ๋อ แล้วทำไมมันมีลิตรผลิตอยู่ด้านบน
มีวิปริต มีวิปริตอยู่ในน้ำครับเอ้ย ก้มก้มก้มเออ เอ้ยเอ้ยวิวพอยต์ เออได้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  เดี๋ยวทางไหน หน้า
ตรงไปฮะ
เอเจนต์บ้านไหนอะครับแบบว่ายน้ำมีปากไร้ศพ
ผมก็ไม่รู้สิครับ
อุ้ย จับกูหำเป๊ะ
ตรงนี้เราจะไม่มีเลือดนะครับจะเป็นอมตะชั่วคราวนะครับ
ไม่เป็นอมตะที่ออกซิเจนนี่แหละ
แล้วหน้ามีที่หายใจอยู่นะฮะ
อีกแล้ว ไปเปิดท่อไปเปิดกูจะไปเปิดท่อโอ้ย
ระวังออกซิเจนหมดก่อนนะฮะ
ก็ได้เหลือเยอะอยู่เปิดท่อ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  อุ้ย
พี่มอง
อึกละอึกละ
พี่มอง พี่มอง
แล้วตรง
เอาอากาศครับเอาอากาศเอาอากาศ
โอ้ยหน้าใกล้กัน
Not my lucky day.
นี่เป็นวันที่ไม่ดีเลยนะเนี่ย
Not day
ที่วันเป็นวันที่โชคดีเนาะ
อ๋อโดนปลาลากไปแล้วนะครับ
โอ้ โดน
ปากกะโฮ
ปลากระโห้เอาให้ก่อนพูดไหมถ้าเกิดมันหายแล้ว
ปากกะโฮ พวกมัน
ย้อนกอมาแล้วครับ บอกแน่นหนามาก
ดูในหน้ากดหน้า
ใช่
AI
ใช่ spacebar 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 เออ โอเค ปากกาโฮก็จะปล่อยเราไปนะครับโฮก็จะปล่อยเราไปง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายมันเนาะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยทำไหมครับทำไหมครับทำไหมครับทาน โอ้ยเกือบไปแล้วเอาไปแดกทางรูจมูกไส้สัตว์ ทำอะไรเขาอ่ะ ทำอะไรเขา อ้าว เร็วๆนะ ทางนี้ใช่ไหมนี่
Careful! That thing's still around here!
Okay, I'll find a place to climb up.
อย่ามาปากกาโฮอะไรหลังไม่ได้ไม่เข็มมาเลยเนี่ย ตรงนี้นะครับ
Helena, can you do something about these bars?
เดี๋ยวนะ
แสง
I can try. Hold on.
ไอ้แค่ฟ้า พอน
ว่ายน้ำได้เลย
ตรงนี้นะครับ ปล่อยมือซอยตีให้ไวที่สุดเพราะว่าตรงนี้มันจะมี
checkpoint นี่เป็นลางไม่ดีนะครับบอกเลย
ใช่ checkpoint บางครั้งแต่ว่า
Leon, get out of there!
ง่ายไง
Shit!
โอ้ยเกือบไปแล้ว
Thanks.
สรุปนะครับซอมบี้ภาคนี้ถึกกว่าภาค 4 ครับ
Elena, I need some backup!
ไปแล้ว
ด้วยกัน ผมขอบอกเลยนะซอมบี้ที่กากที่โหดร้ายที่สุดคือซอมบี้ไส้หมูนะครับ
โอ้ยยาวจังเลยลิ้นมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยลิ้นมันโอ้ยฉัน
Thanks.
ไก่ถึงฝั่งแล้วแชมป์เร็ว
อะไรเนี่ยไม่ เฮ้ยโอ้โห
Leon, he's coming!
กระโหกมาด้านหลัง
อะไรเนี่ย
โอ้ยทัน เคเลยนะ โอเคขึ้นโอ้ย
ไปต่อ ครับ
You all right?
ไม่ต้องไปเอาของ
ไม่ต้องไปเอา
You got it.
เอาแล้วมันจะมีเหรียญอยู่ ทางนั้นมันจะมีเหรียญนะครับ ไม่จบใช่ไหมเนี่ย
สีนะครับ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 โอ้ โว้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  เล่นเอาไหนโอ้โห เข้าปากมันเหรอ
ขาด้วย
ไอ้เหี้ยสลับเดอร์ภาคใหม่ครับ
Here it comes!
เฮ้ย ไม่ได้แอมกูหรอก ไม่ได้
โดนก่อน
Aim for the dynamite!
เดินไปไปโอ้
Good job!
อร่อยเลย
อะไรเบย จบยัง เฮ้ย
เอาละมา เอาละครับในที่สุดก็
รอดพ้น
รอดพ้นจากไอ้สลามันเดอร์ภาค2แล้วนะครับ ทีนี้ก็จบ chapter นะครับบ๊ายบาย
รอบเดี๋ยว chapter 4อะขออธิบายไปเลย
แป๊บขอพูดหน่อย ก็ คือว่าก็เหมือนเดิมอ่ะผมจะตัด cutscene ออกเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่วงที่เราต้องซื้อ skill แล้วครับนี่ไงมี skill point 118,100แล้วครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขอไอจัดสาธยาย skill หน่อย ไอ skill ที่ผมจะซื้อนะครับ ครับ เฮ้ยไม่ใช่ละ ไอ้มันมี skill ช่องที่ว่างอยู่เปล่าเนี่ยนี่ไงช่องที่ว่างอยู่เลขที่5ใส่ skill เข้าไปครับ แต่ว่า นี่มัน infinity ไม่ใช่อันนี้ rifle อันนี้ magnum อันนี้แหละครับ อันนี้แหละได้แล้วในที่สุดเราก็ได้ skill นี่มาแล้วครับได้มาแล้วกด R ใส่เข้าไปเลย แล้วก็
มีทองแล้วครับ
ฮะ
ซื้ออะไรครับ
ใส่ frame rate level 3เข้าไปแล้วก็ million ไม่ต้องครับ million ของเจคไม่เอา <laughs> million เป็นของเจคครับ critical ไม่ต้องใช้ครับ ไอ้ zombie hunter ครับความเสียหายคูณ ความเสียหาย2เท่ากับ magnum ไม่จำกัดครับ แล้วเราก็ เดี๋ยว ไอออกไปจากตรงนี้ แล้วย้าย skill มาตรงเนี้ย เอ๊ะมันกดย้ายตรงไหนวะเดี๋ยวลืมละ ไปต่อครับ
เอาละครับ ต่อไปนี้เราก็จะเข้าสู่เมืองจีนนะครับ ไปเที่ยวเมืองจีนกันดีกว่า
มาเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ตัด part 6เลยนะครับก็คือเอาไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบายก็จะถ่ายต่อเนื่องนะครับแต่ที่ ก็ จะถ่ายต่อเนื่องครับ แต่ที่ไม่ถ่ายก็เพราะว่าถ้าคลิปยาวเกินไปเนี่ยมันจะอัพข้ามวันข้ามคืนครับซึ่งมันเหนื่อยครับที่จะรอ นะครับบ๊ายบาย